คุณผู้ชมขาปรากฏการณ์นี้มีจริงไหมหนังยังไม่ได้เริ่มถ่ายแบบได้ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนจองไปแล้ว สามสิบ รอบ นี่คือปรากฏการณ์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ครั้งใหญ่ของประเทศไทย ที่จะต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะบอสโจค่ะได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดนะคะบอสบอสโจค่ะได้ออกมาพิมพ์ค่ะว่ามีรายชื่อผู้เหมาโรงหนังไปแล้วกว่า สามสิบ รอบค่ะ ก่อนหนังจะเข้าฉายในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนคนนี้ กับภาพยนตร์นะคะที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตั้งใจทำค่ะนั่นก็คือเรื่องคายอ้อ ตอนนี้มีคนเหมาโรงไปแล้ว สามสิบ รอบ หนังเพิ่งฉายไปได้ถ่ายไปได้แค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะผู้ชมเพิ่งบวงสรวงเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เพิ่งถ่ายซีนบนเวทีไปนั่นเองนะคะ และมีไล่รายชื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หมีแม่เฟิร์นค่ายเพลงเศรษฐีค่ะ ศิลปินออล่าหมอลำอินดี้ทัวร์เกาหลี รถแห่ซองดูฮีค่ะ เอฟ ซี บอสโจพี่พร พี่ทีมงานน้องแอร์ พี่ฝนอาจารย์น้ำพี่เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ พี่สาวนอร์เวย์ พระเอกวัดศิวดลเพชรเกษตรทำดี พี่แมน พี่มีน พี่ลองเฮียหน่อยนะคะ เสี่ยหมูหยอง เสี่ยนนท์ พี่การชัย นางเอกอ้อมแอมค่ะ นางเอกป๋อมแปมค่ะ เอฟ ซี พลังเงียบค่ะ เอฟ ซี องเอง อุ้ยคุณผู้ชมยิ่งอ่านไปยิ่งขนลุกค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งรอบค่ะ ราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะ ใครที่สนใจค่ะ เหมารอบหนังที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้รีบเหมาค่ะ เหมากันอีก เหมากันให้ถล่มทลายค่ะ ให้ได้เห็นเลยว่าหนังไทย ยังไม่เข้าโรง แต่ว่ามีคนเหมาไปแล้ว เอาของง่ายๆเลยอย่างต่ำเอาสักสองร้อยรอบนะคะ เอาสักสองร้อยรอบให้คนได้เห็นว่าหนังยังไม่เข้าโรงแต่มีคนเหมาโรงไปแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไหม แต่สำหรับดิฉันในในในมุมของเราที่อยู่ในวงการบันเทิงด้วย แล้วก็แบบเคยเห็นข่าวในวงการบันเทิง ก็ยังไม่เคยเห็นการเหมารอบในลักษณะนี้ที่เป็นลักษณะของหนังไทยนะ แต่หนังต่างประเทศอันนี้ที่ฉันไม่รู้นะคะปรากฏการณ์ใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับภาพยนตร์คายอ้อที่กำลังจะฉายในเร็วๆนี้ ฝากถึงทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยดู ใครที่ยังไม่ใช่แฟนคลับหมอลำนะคะ หรือว่าใครยังไม่ได้แฟนคลับอุ๋งอิง คายอ้อค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่ตั้งใจทำค่ะ เพื่อให้เห็นวิถีชีวิตของคนหมอลำค่ะ คายอ้อเนี่ยก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เอ่อเคารพนับถือแล้วก็บูชาของของวงการหมอลำนะคะ เขาก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะก่อนที่จะขึ้นบนเวที ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นการส่งต่อแล้วก็แบบเป็นการสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เป็นทั้งบุคคลที่มีความสำคัญค่ะในวงนั้น รวมไปถึงบุคคลที่มีความสำคัญในวงการหมอลำ แล้วก็รวมไปถึงในแต่ละวงก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกป้องแล้วก็คุ้มครองของแต่ละวงด้วย ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเป็นอีกหนึ่งวงที่มีคายอ้อค่ะอยู่ในรถตู้ แล้วก็ทุกๆคนให้การเลื่อมใสค่ะก่อนที่จะขึ้นเวทีในทุกๆครั้งก็มีการทำบุญค่ะบวงสรวงในแต่ละครั้งนะคะ ใครอยากเห็นวิถีชีวิตเบื้องหลังหมอลำเร็วๆนี้พฤศจิกายนนี้เตรียมติดตามค่ะพระเอกเป็นแฟนดิฉันเองออฟสุรพลเฮ้ย ไม่มีอะไรค่ะเล่าข่าวเนี่ยคือแค่จะบอกว่าพระเอกคือแฟนของดิฉันเองนะคะโอเคแสดงความยินดีด้วยค่ะสามสิบรอบแล้วเอาให้ถึงสองร้อยรอบทำให้ได้ค่ะแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้ได้ทำให้ได้สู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 ้นะคะเป็นกำลังใจให้บาย